ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบช่องคนปลูกทุเรียนเมืองช้างอีกแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายจาก การทำคลิปมานานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูต้นทุเรียนของผมนะครับเป็นต้นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับ ปลูกที่ในตัวเมืองสุรินทร์นะครับเยื้อง สยามนิสสันสุรินทร์นะครับในร้านต้นไผ่จำหน่ายพันไม้ร้านสวนสว่างวงของตัวกับผมเองนะครับ ทางเราก็ได้ทดลองปลูกเป็นต้นแรกนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ อายุน้องทุเรียนก็ได้สี่ปีประมาณสี่ปีครึ่งแล้วครับเราก็เลย ถึงช่วง ฤดูหนาวนี้เราก็ทดลอง ฝึกทำดอกกันนะครับก็ถือว่าเราก็เป็นมือใหม่นะครับแต่ว่าเราสามารถเลี้ยงโตได้แต่ว่าในเรื่องการทำลูกทำดอกนี้เราต้อง เก็บประสบการณ์อีกเยอะนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมนะครับว่าตอนนี้ ได้อะไรขึ้นมาบ้างแล้วครับ นี่ครับต้นทุเรียนของเราได้ทำการ กักน้ำนะครับ กักน้ำมา ได้ระยะ ประมาณ สิบกว่าวันแล้วนะครับ ใบก็จะ โศกนิดนึงครับด้านที่ไอ้ฝั่งทางนี้คือ ได้รับแดดโดยตรงก็จะมีปัญหาใบไหม้นะครับพอตอนที่ผมเริ่มหมดน้ำคือก่อนหนาวชุดก่อนนะครับคือมันแดดมันจะร้อนมากครับ อ่า ตรงนี้มันไอเป็นต้นเดียวอยู่ที่โล่งครับดินมันก็ ค่อนข้างจะแห้งเร็วครับอ่าแดดเผา หน้าดินโดยตรงครับกัก น้ำอดน้ำแค่สามวันก็ ทำให้เกิดใบไหม้เลยครับเราก็เลย มาโชยน้ำนิดนึงครับ แล้วก็โชยน้ำมาแล้ว อ่า ได้สองรอบแล้วครับ พยายามให้น้อยๆตอนนี้ก็ เริ่มมีตุ่มตาเริ่มปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ ก็น่าจะมีทั้งตาดอกตาและตาใบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดู นะครับ ตุ่มตาก็มาแล้วนะครับก็จะมี ตาใบแหลมๆนิดนึงแล้วก็ มีตัวที่ไอ้กลมๆก็น่าจะได้ตาดอกอยู่นะครับอันนี้ก็น่าจะตาดอกครับตัวนี้ตัวนี้ อันนี้ก็แหลมๆมาก็ตาใบครับ ก็น่าจะได้ทั้งดอกทั้งใบครับชุดนี้นะครับ ก็สังเกตไปเรื่อยๆครับอย่างตานี่ก็ เป็น ตัวนี้น่าได้ตาดอกอยู่ครับ นะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ตาดอกครับเพราะว่า กลมอยู่นะครับ ตาใบก็มาเหมือนกันครับนี่ แหลมๆนี่ก็มีตาใบ นะครับ เราก็ทำการศึกษา เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยนะครับมีโอกาสมาช่วงอากาศมันได้เราก็ได้ทำการ ปรับเข้าสู่กระบวนการ ฝึกทำดอกทำลูกนะครับ ต้นทุเรียนสาวนะครับอายุสี่ปีครึ่ง ก็ จะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไว้ก่อน นี่ครับอันนี้ก็ มีตามาแต่บางกิ่งก็ดูเหมือนจะมีตาใบออกมาเยอะอยู่นะครับ บางกิ่งก็ออกออกมา แหลมเลยนะครับ นี่อันนี้น่าจะอ่าเป็น ตาใบแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ ตาดอกก็น่าจะอยู่ ด้วยกันนี่ครับในกระจุกเดียวกัน นี่ครับ นี่ครับ บางอันก็ได้ตาใบ ก็พยายามควบคุมน้ำอยู่นะครับ เราก็ตอนนี้ก็อ่าประมาณสามวันมาช่วยน้ำนิดนึงครับ ยังไม่อ่า ให้น้ำ เต็มที่เท่าไหร่นะครับ นี่ครับฝั่งนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ มองไม่ค่อยชัดเนี่ยครับตุ่ม อ่าเป็นตากลมๆมันก็จะออกตามนี่ครับ นี่ครับอาจจะไม่ไม่ชัดเนาะ แต่บางอันก็แหลมๆก็น่าจะ ตาใบ ถ้าได้ก็คิดว่าน่าจะได้ทั้งดอกทั้งใบนะครับตามที่ผม สังเกตดู นะครับ ทางเราก็พยายามศึกษาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ หาความรู้นะครับเพื่อ เวลาจำหน่ายต้นพันธุ์ไปแล้วก็จะ สามารถไปถ่ายทอดไปแนะนำ เกษตรกรผู้ที่สนใจ อยากปลูกทุเรียน อยากเป็นเจ้าของ สวนทุเรียนนะครับ พอดี ได้สอบถามลูกค้าที่ซื้อต้นพันธุ์ไปนะครับ ต้นพันธุ์ทุเรียนจากทางร้านไป จากการขาดประสบการณ์และการดูแล ยังไม่เป็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะ ปลูกไม่ค่อยได้ผลครับ เอาไปปลูกแล้วตายประมาณ น่าจะไม่ต่ำกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อไปร้อยต้น น่าจะเหลือไม่ถึงห้าต้นนะครับ ทางผมก็เลยเออได้ศึกษาหาความรู้เผื่อไว้ แนะนำลูกค้านะครับ เพื่อซื้อ ต้นพันธุ์ไปจากทางสวนสว่างวงของเรา แล้วก็ นำไปปลูก ทำตามวิธีที่เราแนะนำครับ ก็จะได้ผล ไม่เสียตังค์ทิ้งนะครับ ทางสวนสว่างวงเราเองก็ได้ไปทำสวนทุเรียนหลายแปลงนะครับประมาณสามแปลงนะครับ ก็กำลังเจริญเติบโตดีครับ มีอายุอ่าปีกว่าสองปีแล้วก็สามปีนะครับ ปีหน้าก็จะ มีต้นให้เราได้ศึกษาทดลองกันอีกหลายต้นนะครับ แต่ต้นนี้คืออายุสี่ปีครึ่ง เป็นต้นที่เราอ่าได้เริ่ม ทดลองปลูกนะครับ แล้วก็รู้ว่า อ่าสุรินทร์บ้านเราก็ปลูกทุเรียนได้ทุกที่เลยนะครับ นี่ครับบริเวณ อ่า ต้นทุเรียนต้นนี้อยู่ในร้านสวนสว่างวงของเรานะครับ พิกัดก็สายสุรินทร์ลำพีครับเยื้องสยามนิสสันสุรินทร์นะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาเล่าสู่ทุกคนฟังเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ